ไปถึงไหนแล้วครับใกล้ถึงวันเต็มที่แล้ว
เข้าเลย นี่มาจากสำนักไหนบ้างเนี่ย
โอ้ยหมดแล้วค่ะ ไม่เหลือแล้วค่ะในประเทศไทย
เพิ่งรู้ว่า บ้านเรานี่มีสื่อเยอะขนาดนี้ สุดยอดเลย ขอบคุณมากครับ ครับ โอเค
ไปแล้วพี่ความพร้อมขนาดไหนแล้วเหลืออีก3 วันแล้ว
ตอนนี้เต็มเหนียวครับ เต็มเหนียวมากเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการจัดการแข่งขันฟุตบอลนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับลิเวอร์พูลนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเป็น Opening Live Show ก็คือแจ็คสันหวัง ซึ่งเดินทางมาแล้วเมื่อคืนนี้ และวันนี้เราจะแถลงข่าวนะครับ เมื่อสักครู่ก็เพิ่งจะผ่านการซ้อม เป็นครั้งแรกนะครับใน Indoor Stadium เพราะว่าจะเป็นการจำลอง ขั้นตอนต่างๆ หรือรูปแบบของเวทีก่อนจะไปซ้อมในสนามใหญ่ ก็เพิ่งจะเสร็จสิ้นนะครับ เมื่อคืนลงเครื่องประมาณเกือบตีหนึ่งกว่าจะออกมา แต่วันนี้ซ้อมตั้งแต่เที่ยงจนถึง 5 โมงเย็น หนักมากเลยนะครับ เขาซ้อมแล้วก็เต็มที่มากๆครับ
คือเขากลัวอะไรคะเขาถึงซ้อมหนักขนาดนั้นพี่วินิจเขาหวั่นเรื่องอะไรเขากังวลเรื่องอะไรอะครับ
เขามีความตั้งใจแล้วก็ถ้าพูดถึงแจ็คสันหวังก็บอกว่านี่เป็นครั้งแรกในการทำงานโซโล่อัลบั้มแล้วก็มาแสดงสด แล้วก็สำคัญที่สุดก็คือว่าเขาจะได้มีโอกาสแสดงต่อหน้าทีมฟุตบอลที่เขารักด้วย แล้วก็ถือว่าเป็นทีมฟุตบอล world class ที่เขาถือว่าเขาดีใจมาก ๆ ที่มีส่วนร่วมในการทำงานครั้งนี้นะครับ
การที่เชิญแจ็คสันหวังมาถือว่าตอบโจทย์ไหมคะพี่วินิจ
ผมเองก็วางแผนตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับว่างาน The Match Bangkok Century Cup นะครับ การเติมเต็มของEntertainment กับ Sport ต้องไปด้วยกันนะครับ เราเห็นรูปแบบการโชว์ใน Half Time Show ของ Super Bowl นะครับ ฟุตบอลในโลกนี้มี Opening Ceremony แทบจะทุกที่ของอีเวนต์ใหญ่ ๆ เพราะฉะนั้นบ้านเราเนี่ยยังไม่เคยมีการจัดอีเวนต์ใหญ่อย่างนี้มานานแล้วนะครับ แล้วก็ผ่านมา 2 ปีเรื่องโควิดก็เข้ามารบกวนนะครับ แต่วันนี้ การกลับมาในการ เริ่มต้นกันใหม่ มีความสุขร่วมกันใหม่ เพราะฉะนั้นการทำ Opening Live Show เป็นเรื่องสำคัญมากที่จะ กระชากหัวใจของคนทุกคนมารวมศูนย์กันอยู่หนึ่งเดียว ก่อนที่เกมฟุตบอลระดับหยุดโลกจะมาอยู่ร่วมกันในช่วงเวลาถัดไปครับ
ในความพร้อมของนักกีฬาล่ะคะ ตอนนี้กำหนดการยังไงบ้างคะ
กำหนดการของ Bangkok Century Cup 2022 นะครับ จะมี เริ่มต้นตั้งแต่กิจกรรมตั้งแต่ 11 โมงเช้าเป็นต้นไปนะครับ แล้วก็เวลาประมาณบ่าย 3 โมง บ่าย 3 โมงเราจะเริ่มเปิดประตู เพื่อให้ผู้ชมสามารถเข้าไป ในสนามได้ก่อนเวลา แล้วก็ 6 โมงตรงครับ เคารพธงชาติ เสร็จเคารพธงชาติปั๊บแจ็คสันหวังโชว์ 1 ชั่วโมงเต็ม จบที่ประมาณ 1 ทุ่มตรงนะครับ จากนั้นก็จะพักประมาณสัก 10-15 นาที แล้วก็เตรียมความพร้อมที่จะ ถึงเวลาของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับลิเวอร์พูลครับ
ทั้งสองทีมมาพร้อมกันวันไหนครับที่เราจะพร้อมทุกคนมาพร้อมกันหมด
ทั้งสองทีม วันนี้วันศุกร์ใช่ไหมครับ วันพรุ่งนี้เช้า 9 โมงเช้าครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเดินทางมาถึงที่ดอนเมือง นะครับ เพื่อนๆไปต้อนรับกันได้นะครับ ตั้งแต่ 9 โมงเช้าเป็นต้นไปมา full max เลยครับ full team แล้วก็หลังจากนั้นวันที่ 10 นะครับ วันที่ 10 ประมาณเที่ยง ลิเวอร์พูลมาครบทั้งทีมนะครับ แล้วก็ซาร่าก็จะบินตามมาห่างกันประมาณ 20 นาทีนะครับ ก็จะมาถึงเมืองไทย
หลายคนเสียดายโรนัลโดมาไม่ได้
ในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ครับ พูดถึงโรนัลโดก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดาย ผมก็เสียดายไม่น้อยกว่าทุกคนในโลกนี้เสียดายนะครับ แต่เนื่องจากเหตุผล ทางครอบครัว เหตุผลส่วนตัวซึ่ง ไม่อาจจะควบคุมได้ในสถานการณ์แบบนี้เราก็เข้าใจนะครับ แต่ว่าสำคัญก็คือว่าวันนี้ ลิเวอร์พูลมาแข่งกับทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด นั่นหมายความว่าความเป็นทีมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดความใหญ่ของทีมยังถือว่าเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่สำหรับแฟนฟุตบอลชาวโลกร่วมกันนะครับสำคัญก็คือว่านอกจากเกมนี้จะมีการแข่งขันที่ราชมังคลา ต่อหน้าผู้ชม 59,000 คนนะครับ จะมีการถ่ายทอดผ่านไป 2 ช่องทางในกรุงเทพในเมืองไทยก็คือ AIS Play แล้วก็ในโรงภาพยนตร์ SF นะครับ แต่ว่าในโลกนี้ จะมีการถ่ายทอดออกไปทั้งหมด 165 ประเทศทั่วโลกครับ ที่จะเห็นพร้อมๆกับคนไทย ผู้สื่อข่าวตบมือก็ได้นะครับ ผมไม่ <laughs> ผมรู้สึกตื่นเต้นจริงๆนะครับรู้สึกอย่างนั้น
งั้นขออนุญาตถามว่าจากการทุ่มเทแรงกายแรงใจทั้งหมดในการจัดงานครั้งนี้เนี่ยมันคุ้มไหมฮะ
ครับ สิ่งที่บอกว่าที่พูดไปทั้งหมดเนี่ย ความคุ้มค่าก็คือ เราคิดว่า บ้านเราเมืองเราพร้อมแล้วครับ พร้อมที่จะเปิดรับทุกมิติของกิจกรรมทางการตลาด กิจกรรมทางการกีฬา กิจกรรมทางบันเทิง และกิจกรรมที่จะทำให้เราเดินหน้าสร้างความเชื่อมั่น แล้วก็หลังจากนี้เราคิดว่าความเชื่อมั่นว่ากรุงเทพและประเทศไทยมีความพร้อมในการสร้างสรรค์กิจกรรมอื่นๆ เกิดขึ้นได้ทุกเรื่องที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้ครับ
พี่วิค่ะหลายคนมองว่าเป็นศึกแดงเดือดที่แบบว่ามี drama มาตั้งแต่เริ่มวันขายบัตรจนถึงวันนี้คิดว่าหลังจากนี้ยังจะมีอีกไหมคะหรือควรจะหมดได้แล้ว
ครับ ครับ จริงๆเราทุกคนก็ต่างคนต่างมีความเห็นนะครับ ร้อยคนก็มีร้อยความเห็นพันคนก็มีพันความเห็น แล้ววัดปัจจุบันเนี่ยความเห็นต่างๆนานาไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามเนี่ยผมเองก็น้อมรับและทุกคนก็น้อมรับ บางสิ่งที่เป็นเรื่องดีก็พัฒนาต่อ บางเรื่องที่มันเป็นความ บกพร่องก็จะปรับปรุงแก้ไขแล้วก็พัฒนาต่อ เพื่อเป้าหมายสูงสุดเป้าหมายที่ดีที่สุดก็คือมองโลกในสิ่งที่มันดีขึ้น แล้วก็เราช่วยกันครับ เราคนไทย เราร่วมกันที่จะทำให้เป็นส่วนหนึ่งในการเป็นเจ้าภาพที่ดีนะครับ แล้วก็เป็นการร่วมกันต้อนรับนักท่องเที่ยวที่ดีต่อไปในอนาคตด้วยนะครับ อันนี้เป็นหัวใจสำคัญครับ
พี่วินิจ กับปัญหาที่มันเกิดขึ้นก่อนหน้านี้พี่วินิจเคลียร์หมดหรือยัง
ครับ ผมเองคิดว่า
จบมันจบด้วยดีหรือเปล่า
ทุกคนก็มีปัญหากันหลายหลายหลากนะครับ แต่ก็ได้อธิบายแล้วก็ได้ชี้แจงได้บอกถึงข้อเท็จจริงไปหมดเรียบร้อยแล้ว เราคิดว่า ข้อเท็จจริงมันก็คือเรื่องจริงที่มันเกิดขึ้นจริง ๆ ส่วนการแปลความว่าบางคนอาจจะคล้อยตาม บางคนอาจจะยังเห็นต่างอยู่ ผมก็ต้องบอกว่าอะไรก็ตามที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมันอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงทั้งนั้นครับ
ตอนนี้บัตรยังหาซื้อได้ครับพี่วินิจถ้าเกิดแบบมีใครสนใจอยากจะอยากไปดูจริงๆอะไรเงี้ย
บัตรยังมีจำหน่ายอยู่บ้างนะครับน่าจะไม่กี่เท่าไหร่แล้วนะครับที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์เพราะว่าก็เป็นบัตรในโควต้าที่ผมย้ำตั้งแต่ต้นนะครับว่าเรามีโควต้าต่างประเทศที่ดึงกลับมา เรามีโควต้าจากทางสโมสรของทั้งสโมสรที่เรานำกลับมาเติมเต็มให้กับแฟนคลับในคนไทยแล้วก็เอเชียด้วยมันยังมีอีกจำนวนหนึ่งนะครับที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ครับ
ทีนี้หลายคนก็บอกว่าเหมือนมันค่อนข้างผิดคาดจากที่แบบว่าปกติบัตรมันต้องหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะด้วยศึกแดงเดือดขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย
ครับผม ก็เป็นคำถามที่ดีนะครับว่าหลายคนคาดว่านะครับบัตรจะต้องหมดทันที ผมยืนยันว่า บัตรวันแรกในโควต้าประเทศไทยหมดตั้งแต่วันแรกครับนะครับ เพียงแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยความต้องการมีมากขึ้น และโควต้าต่างประเทศมีจำนวนก้อนใหญ่อยู่ก้อนหนึ่งผมจำเป็นจะต้องดึงจากโควต้าตรงนั้นเนี่ยกลับเข้ามาเพื่อเติมให้กับแฟนคลับคนไทย ไม่ฉะนั้นแล้วถ้าเรามีโควต้าบัตรตั้งแต่วันแรกเนี่ยเราก็คิดว่าน่าจะหมดตั้งแต่วันแรกเช่นเดียวกันครับ
ตอนนี้ยังเหลือเยอะไหมคะ
ตอนนี้เหลือประมาณสัก 5-6 พันใบครับ สุดท้ายแล้วครับครับ
คิดว่าก่อนอีกวันสองวันนี้จะหมดไหมคะพี่
หมดไหมฮะ
ผมคิดว่าไม่หมดก็ใกล้เคียงครับ น่าจะประมาณสัก 95% นะครับ และสำคัญส่วนหนึ่งก็คือว่าทางผู้จัดเอง Fresh Air Festival เองนะครับ เราได้มีโอกาสร่วมกับกองทุนพัฒนากีฬาแห่งชาตินะครับ เราเห็นเด็กๆ เราเห็นเยาวชน แล้วก็ผู้ด้อยโอกาส คนพิการอีกเยอะเลยในทั่วประเทศ ผมเองก็เลยร่วมตัดสินใจนะครับว่าจะเปิดโอกาสให้เด็กเหล่านี้เข้ามามีโอกาสสัมผัสเกม มีโอกาสที่เขาเข้ามาอยู่ในกิจกรรมระดับโลกร่วมกันนะครับ เรามีโควต้า ผมจัดโควต้าให้เด็กๆเมื่อสักเดือนที่แล้วนะครับ ทั้งหมดรวมกันแล้วประมาณ 2,000 ที่นั่งให้กับเด็กๆทั่วประเทศได้เดินทางมาชมครับ
ถ้าในแง่ของการลงทุนทาง Fresh Air ตะกี้ได้เข้าทุนไหมหรือว่ากำไรหรือว่ายังไงบ้าง
เข้าเนื้อคะ
ณชั่วโมงนี้เนี่ยเรื่องตัวเลขว่ากำไรขาดทุนผมไม่เคยคิดตั้งแต่วันแรกที่ตัดสินใจทำผมคิดว่าสิ่งสำคัญก็คือว่า บรรลุเป้าหมายในเรื่องของการจัดกิจกรรมระดับโลกแบบนี้ให้เสร็จให้ได้ แล้วก็เดินไปข้างหน้าให้ได้ แล้วก็ถอดใจไม่ได้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในลายทางที่ผ่านมานะครับ เราคิดว่าไม่มีใครทำสิ่งซึ่งจะสมบูรณ์ที่สุดได้ แต่เราคิดว่าเราเรียนรู้แล้วก็จะทำสิ่งให้ เหมาะสมและก็ดีที่สุดในเวลาที่มีอยู่ แล้วเราก็ทำงานเต็มที่ร่วมกันครับ รวมถึงกำลังใจหรือว่าความเข้าใจของเพื่อนๆสื่อมวลชนทุกคนด้วยนะครับที่ช่วยกันกระจายข่าวสารนะครับและพูดถึงเรื่องของสิ่งที่จะเป็น นิมิตหมายที่ดี แล้วก็ประโยชน์ที่ดีให้กับพวกเราทุกคนในกิจกรรมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและลิเวอร์พูลในครั้งนี้ครับ
อย่างนักฟุตบอลนะคะที่จะมาพอจะบอกชื่อแบบให้แฟนๆได้อุ่นใจได้ไหมคะว่าจะได้เห็นใครบ้างที่จะ
อย่างพอ
โอเค
มาเตะลงสนาม
นักฟุตบอลทั้งสองทีมนะครับ วันนี้เรามีทีมลิเวอร์พูลกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด มา First Team มากันเต็มทีม ลิเวอร์พูลมาหมดครับซาร่ามาอเลซองเบเกอร์มาดีแอสตัวใหม่มา นูเอสตัวใหม่มาดีแอสก็มาฟานไดก็มาแฮนเดอร์สันกัปตันทีมมา เขามา full team 100%เลยนะครับ ส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด มา full team 100%ยกเว้นคนเดียวคือคริสเตียโนโรนัลโดนอกนั้นมาหมดทุกคนครับ
คือสมกับการรอคอยนะคะสมกับการรอคอย
เราคิดว่าณชั่วโมงนี้เวลานี้ผมคิดว่าผมและก็เชื่อว่าทุกคนก็สมกับการรอคอยจริงๆ เพราะว่าซูเปอร์สตาร์ 99% ที่จะอยู่ในเมืองไทยทั้งหมดเนี่ยขาดไป 1% ผมคิดว่าน่าจะเติมเต็มความสุขให้กับทุกคนในเมืองไทย และก็ชาวโลกได้ด้วย เพราะว่าเกมนี้อย่างที่เรียนนะครับว่าจะถูกถ่ายทอดไปอีก 165 ประเทศทั่วโลกครับ
มองว่าเป็นประโยชน์กับประเทศไทยเรายังไงบ้าง
ผมว่าความเป็นประโยชน์ต่อประเทศไทยเนี่ยนะครับเรามองเห็นหลายเรื่องนะครับ หลายประเทศไม่เคยเห็นว่ากรุงเทพอยู่ตรงไหน ประเทศไทยแผนที่อยู่ตรงไหนซะด้วยซ้ำไป แต่วันนี้อย่างน้อยสิ่งที่เขาเห็นสิ่งที่เขามีก็คือว่าเราอยู่ตรงไหน และเราเป็นประเทศเล็กๆ ที่กลายเป็นประเทศที่สามารถจัดงานใหญ่ ๆ แบบนี้ ทำไมเราถึง จัดกิจกรรมอย่างนี้ได้ล่ะทำไมอีเวนต์แบบนี้ ทำไมไม่ไปอยู่ที่จีนทำไมไม่ไปอยู่ที่ตะวันออกกลางหรือประเทศที่ใหญ่กว่าเราต้องเยอะแยะ อันนี้เป็นคำถามที่หลายประเทศก็ถามผมเหมือนกันว่า เรามีดีอะไรที่ทำให้กรุงเทพประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับลิเวอร์พูลได้ นี่เป็นคำถามที่ถึงทุกวันนี้เนี่ยผมยังตอบไม่หมดเลยนะครับ เราก็คิดว่าเรามีความพร้อม พร้อมทั้งศักยภาพในการบริหารจัดการ และก็พร้อมทั้งศักยภาพในการต้อนรับ แล้วก็ Land of Smile ของเราเป็น Land of Smile ที่ทุกคนอยากจะมาเมืองไทยหลังจากนี้เพิ่มเติมครับ
เตรียมอะไรเป็นพิเศษให้กับนักกีฬานักบอลทั้งสองทีมไหมคะแบบกิมมิกอะไรอย่างเงี้ย
ผมมีสิ่งพิเศษมาก ๆ เลยนะครับสำหรับทั้งสองทีมก็คือเป็น สิ่งที่มันมีชิ้นเดียวในโลก สิ่งที่มันมีแบบเดียวในโลกที่ยังไม่เคยมีใครมีเลย จะเกิดขึ้นในวันงานนะครับ และนอกจากนั้นเนี่ยเรายังมีของพิเศษที่จะมี ความตื่นตาตื่นใจมากขึ้นอีกในสนามนะครับ นอกจาก แจ็คสันหวังที่จะเป็นส่วนหนึ่งเป็นจิ๊กซอว์อีกตัวหนึ่งอีกส่วนหนึ่งนะครับ ที่จะทำให้งานเนี้ยครบเครื่องสมบูรณ์แบบมากที่สุดก็คือช่วง Opening Ceremony และก็ Special Guest ซึ่งไม่บอกว่าเป็นใครไปติดตามกันในวันนั้นด้วยครับ
ยังมีเซอร์ไพรส์อีก
ยังมีเซอร์ไพรส์อีกยืนยันว่ามีเซอร์ไพรส์อีกครับ
แล้วในเรื่องของมาตรการความปลอดภัยอะคะที่คนผู้คนจำนวนมากมายอะค่ะในเรื่องมาตรการความปลอดภัย
โอเค
เราให้แบบ
พูดถึงมาตรการความปลอดภัยอื่นๆนะครับผมเรียนตรงนี้ครับว่าสิ่งอำนวยความสะดวกหรือว่าการบริหารจัดการเราใช้ usher ถึง 1,600 คน เรามีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยในเครื่องแบบและนอกเครื่องแบบรวมกันแล้วประมาณเกือบ 1,000 คนนะครับเพราะฉะนั้นทีมงานทั้งหมดรวมถึง Fresh Air Festival แล้วเนี่ย ตั้งแต่จัดงานมาไม่เคยมีการเตรียมงานแล้วก็มีใช้คนถึงเกือบ 3,000 คนทั้งหมดของทั้งทีมของผมวันนี้ครับ
ผู้มาชมในสนามจำเป็นต้องใส่แมสเข้าไปไหม
ผู้ชมในสนามเราขอความร่วมมือนะครับถ้าใส่แมสก็เป็นเรื่องดีนะครับถึงแม้ว่าตอนนี้เราเป็นเรื่องโรคประจำถิ่นแล้วก็ตามถ้าเลือกได้ป้องกันตัวเองได้ก็ดีนะครับครับผม
พี่วินิจคะที่ตัว guest special guest ที่บอกค่ะ เป็นแวดวงไหนคะบอก
อะไรนะครับ
เซเลบ
Special guest ที่บอกไว้อะเป็นแวดวงไหนเป็นแวดวงไหน
Special guest อะค่ะอยู่ในแวดวงไหน อยู่ในแวดวงไหนคะพอจะ
อ๋
spoil ได้ไหม
อพูดถึง Special Guest นะครับก็ ถ้าบอกก็ไม่เซอร์ไพรส์สิครับ
จะเป็นคนในแวดวงกีฬาหรือแวดวงบันเทิงฮะ
ไปดูในวันงานแล้วกันนะครับ
ราคาสุดท้ายนิดนึง
สุดท้ายฝาก
เราคน
ครับ
Big event นี้
big event นี่ฝาก
big event นี้กับแฟน
ให้
หลังจากนี้ไป Fresh Air จะมี big event ที่ใหญ่กว่านี้อีกไหม
หลังจากนี้ Fresh Air Festival จะมีอีเวนต์ใหญ่กว่านี้อีกหรือเปล่า ยืนยันว่าผมไม่มีอะไรทำแล้วย้อนกลับหลังนะมีแต่เดินไปข้างหน้าครับขอบคุณครับ
คุณค่ะ ยืนนิ่งแป๊บนึงยืนนิ่งๆแป๊บนึงยืนนิ่งๆแป๊บนึง พี่วินิจตรงนี้นะคะ